สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสองน้องปลาคือเก่า <laughs> มื้อนี้น้องปลาสีพาไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องสิไปกินก๋วยเตี๋ยวกับน้องมีนาเนาะ คืออันนั้น เราเป็นคนมักศีลนะพี่น้อง ปกติเราก็กินเฟออยู่แล้วเนาะตอนอยู่บ้านก็กินแต่เฟอ มาอันนั้นประเทศไทยเราก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยวเนาะแต่ก็บ่ได้กินหลายมื้อเนาะ ก็เลยว่าสิชวนน้องมีนาไปพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังอันนั้นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นอยู่เนาะ กำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราสิถาเพิ่นก่อนเนาะถาไปพร้อมกันพี่น้อง ไปกินแถวไกลๆนี่แหละเนาะย่างไป ไปพี่น้องตอนนี้น้องมีนากะ
เสือสีเดียวกัน
อันนั้นแล้ว <laughs> น้องมีนาเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วเนาะเราก็กำลังย่างไปพี่น้องกำลังย่างไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้อง
เอ้าวันนี้เขานัดกันบ่
ใส่ชุดโทนเดียวกันได้เนาะ
เออ
ไปจักหน่อยก็ฮอดดอกพี่น้องห้างไกลๆเนาะบ่ไกลปานใด
เดี๋ยวนะ
พี่น้องเอ้ยว่าสิไปอีกร้านหนึ่งเนาะพัดว่าอีกร้านตู้เฮาสิไปให้มันปิดเนาะเฮาก็เลยต้องมาร้านใหม่ มื้อนี้ให้มีหน้าเลี้ยง <laughs> เลี้ยงเกียบหมูบ่มีหน้า บ่ต้องเลี้ยงดอกออกกันน่ะแหละ ฮอดแล้วพี่น้อง โอ้โรตีเห็นโรตีก็อยากโรตี
โอ้ย
หากซื้อซื้อขนมไปบางอย่างนี่ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง วันนี้ให้เจ้าเลี้ยง <laughs> นี่พี่น้อง บรรยากาศในห้างก็เป็นตาแซ่บอยู่ได้เนาะ เอาเส้นนี่มีบ่ อืมมาแล้วพี่น้อง ถ้วยละยี่สิบบาทเนาะ ป้ากินสามถ้วยผู้เดียววะ ป้า โพดโพ มื้อนี้ให้มีหน้าเดียว <laughs> เนาะอะไรกินสามถ้วยผู้เดียว ป้า น่ากลัวมากสามถ้วยคนเดียว กินกินแค่นี้คือบ่สั่ง มีแต่สามแถมหนึ่งบ่สั่งไปหกถ้วยเลย <laughs> ป้าพี่น้องป้าจะคือสั่งมาหลายแต่กากหมู
กินแล้วนะอย่าบอกร้าน
กากหมูนำนะ ไปจับถ้วยแล้วมาด้วย
กินก่อนกินก่อน
ตากล้อง กดไปก่อน
อืมกินด้วย
กินก่อน ใส่เลยมาพริก แบบนี้ก๋วยเตี๋ยวเหือบ่ต้องปรุงหยังหลายใส่แต่พริกพอ
ก็คือว่าเราสั่งรวมกันเลย ไก่ย่างไก่ย่าง
อ้าวมันก็สั่งนำกันจ้ะ
บ่ที่จริงมันต้องแยกหั้นเด้ สั่งแต่ละคน
แยกได้เลย
มันต้องสั่งแต่ละคน
อืม ตากล้องมันอยากแห้งกันเนี่ย ถ้วยเดียวสิอิ่มบ่วะ
บ่อิ่มดอกก็สั่งเถอะ เขาบอกสั่งสามโดดมันจั่งคุ้ม
เออเนาะ ถ้วยเดียวย่านบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็สั่งสาม สั่งอีก
เฮาสิกินไปบ่ได้ให้มาอยู่
เบิดอยู่ดอก
อยู่ร้านแบบว่ามันมีโปรพี่น้อง ซื้อสามแถมหนึ่ง ซื้อสามแถมหนึ่งเนาะ สั่งอีกบ่วะ
สั่งอีกโลด
ถ้าอยากให้กินบ่เบิด เบิดอยู่ดอกเนาะ
เบิดอยู่ดอก สั่งอีกสาม เออสั่งอีกสามสั่งมาอีกสาม แล้วก็สิได้มาสี่ถ้วย
ที่โธ คำโตๆ สามถ้วยได้น่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ในถ้วยเดียวของเพิ่นน่ะ พุ่นเนาะ <laughs> สามสามถ้วย ยัดเข้าไป <laughs> สิกินเป็นตาแซ่บ เอาเหี้ยเหี้ย อืม เบิดเบิดเหลือถ้วยหนึ่งพี่น้อง เบิดแล้ว มาต่อเนาะพอดีเราสั่งมาอีก สามเป็นแถมหนึ่งเป็นสี่ถ้วยพี่น้อง เราสั่งมาเพิ่มเนาะพี่น้องโอ้ สามถ้วยเนาะ แต่กระแถมถ้วยหนึ่งเป็นสี่ ป้าค่ะข้อยกินบ่เบิดซอยก่อนเลยเด้อ ป้าพี่น้องเอ้ยพุ่น กำสิกิน เดี๋ยวเรามาต่อถ้วยที่สองกันเลย มาต่อถ้วยที่สองพี่น้อง นี่ ใส่พริกลงไปเด้อ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บเนาะ นี่ บ่ต้องปรุงหยังหลายใส่แต่พริกก็แซ่บแล้วพี่น้อง อุ๊ยกินมันเป็นตาแซ่บเนาะ อื้อหือ มันฮ้อน ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้แซ่บแซ่บเนาะพี่น้อง เออกินเบิดบ่เนาะ ย่างอีกสองถ้วย กินเก่งเหรองั้นแบบตรงนี้หน่อย เบิดแต่สองถ้วยพี่น้อง มาต่อถ้วยที่สาม สาม เนาะ
ก็บอกใส่กันบาดเดียวหรอกมันแต่ตัวสี่ตัวหาเด้อ
กินที่ละถ้วยเดี๋ยวมันจะบ่เบิด เนื้อสอบนี้บ่ใส่กะทิแต่บ่เผ็ด น้ำตาแตกมันฮ้อน
ก็เลยไม่เห็นคนนั่ง
มาหายกันเลยนะ อืมไปจะได้แซ่บบ่ ผ่านมาเครื่องทางนะ
ตายคือเลย
<laughs> เฮายังอีกถ้วยหนึ่ง เดี๋ยวมาต่อถ้วยที่สี่กันเลย ถ้วยที่สามเบิดแต่พี่น้องเดี๋ยวน้องปลาสิต่อถ้วยที่สี่เนาะ ถ้วยที่สี่ อืม คนได้มากินเก่งเอาน้ำเก่ามันถอกใส่ กินเก่งพูดเนาะ กินบ่เบิดสิกินช่วยเหรออืมอืม
กินมันเบิดค่ะบ่ซอยค่ะ ย่างไปยินท่าเรือบ่
โอ้ย หึ
ย่างไปยินท่าเรือ
ใส่เข้าไป
อืม
อืม
กากหมูคิดไว้ค่ะ
<laughs> เก็บลูกศิษย์ไปกินน้ำดัง
โอ้ย สเต็ป
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อืม ถ้วยที่สี่เริ่มอืดแล้วเด้อเนี่ย พอละ อืม ได้เอาก็เก็บลูกจีนไปกินที่รังพี่น้อง <laughs> เบิดแล้วเนาะได้แต่นับ กินไปทั้งหมด สี่ถ้วย กินเก่งเลย แล้วก็เช้ามีหน้าก็กินสี่ถ้วยแล้วก็เช้ามีหน้า
กากหมูอีก
ทั้งหมด
สาม
เบิดแปดถ้วยเนาะ น้องปลากินเบิดแปดถ้วยพี่น้อง พอแล้วไหมเนาะ นี่พี่น้องผลงานของเขาเนาะกินเบิดคนละสี่ถ้วย ป้ากินแข่งมีหน้าได้เซยเว้ย กินสี่ถ้วยซ้ำกันกับเพิ่น อิ่มแห้งพี่น้องเอ้ย เกือบอันนั้นเกือบบ่เบิด <laughs> ไปไปจ่ายเงินบัดนี้ แสบแห้งเนาะ ตอนนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเลยเนาะ
มากินแล้วก็มาสั่งน้ำหนัก
แซ่บบ่
แซ่บ มื้อหน้ามาลองตัวนี้เนาะสิบแปดบาท
โอ้ เออ อาหารก๋วยเตี๋ยวอยู่ไทยหลายหลายเนาะพี่น้องเอาใหม่ก่อนโอ้ พี่น้องตอนนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วแซ่บแห้งเนาะแซ่บบ่มีนะ
แซ่บ
แซ่บแห้งเนาะก๋วยเตี๋ยวอยู่ไทยหันมีหลายหาดแห้งเนาะพี่น้องแต่ก็มีแต่หาดแซ่บๆเอ้ยหาถ้าได้กินบ่ดอก <laughs> เดี๋ยวบัดหลังจากที่เรากินแล้วเราก็สิพากันมาย่างเด่นเนาะ น้องมีนา กินก๋วยเตี๋ยวแล้วมาต่ออันนั้น มาต่อไอติมต่อเนาะ
อย่าพูดนะ อายเขา
เบิ่งยาเพิ่นไปสั่งน้ำหนักจักโลนะ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดโล
อย่าพูดอายเขา
เจ็ดสิบเอ็ดโลกินก๋วยเตี๋ยวอะไรกันเนาะกินก๋วยเตี๋ยวอะไรกันน้ำหนักขึ้นพี่น้องใส่เบิ่งหนาคนเจ็ดสิบเอ็ดโลนะ <laughs> ไปแล้วมากินของหวานต่อเนาะ บ่กินโดด โอ้จะมันกินเก่งโอ้ กินยังกับเป็นตาแซ่บ
อร่อย
แซ่บบ่ก๋วยเตี๋ยวบางอย่าง
เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ไทยแซ่บเนาะ
แซ่บกว่า
อืม ไปย่าง หลังจากเข้ามาแต่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้องเฮาก็สิมาย่างดินอยู่ท่าน้ำเนาะท่าน้ำปากเกร็ดพี่น้อง โอ้เนาะมาย่างชมบรรยากาศ มาเบิ่งปลาก่อนนะ อู้บรรยากาศดีดีพี่น้อง แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ อู้ วิวดีแฮงพี่น้อง แต่บ่มีแนวเกลือปลาเนาะ เบิ่งเฮาสิลองเกลือปลาด้วยขนมของเฮามันสิกินบ่ เบิ่งเฮาสิลองเอาขนมของเฮาเกลือปลาเนาะ ปลาตัวนี้ปลาคนกินเนาะปลาปลาอันนั้นสิกินอยู่บ่
มันมีน้ำมัน
ลองเบิ่งมันสิกินบ่
น้อยหนึ่ง
น้อยหนึ่ง มันก็บ่ขึ้นมาพี่น้อง ให้ปลาตัวนี้กินซะเนาะ
ปลาครับปลาทองเลย
อืมตัวตัวนี้ปลาใหญ่พี่น้องปลาแนะนำปลาดุก
ปลาทอง เลยหัวทองปลาทอง
เออปลาทองปลาทอง ปลาทองไม่ใช่ปลานี่นะนะปลาทอง
เบิดป่ายแบบ ก็มันตึก
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บพี่น้องเมื่อกี้ น้องปลาบ่คิดว่าจะกินเบิดตั้งสี่ถ้วย <laughs> ปกติสองถ้วยก็อิ่มแล้วนะ แซ่บแห้งเนาะ
เบิ่งเสือ
อ่ะ
เปื้อนเบิด
อู้เสือเปื้อนเบิดอ่ะ เสือใหม่ <laughs> มื้อหน้าไปลองหาดใหม่เนาะเดี๋ยวเฮาสิ ก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวอันนั้นบ่อนเฮาอยู่เฮาสิกินจนเบิดเลยเนาะทุกหาดเลย มื้อหน้า
หันต่อไปคือหัน
หาดต่อไปคือหาดนี้เนาะ เอาเลย หาดนี้พี่น้อง มื้อต่อมาสิมาลองหาดเนาะ
เพื่อนน้องแกมานำ
อืม แบบนี้ วิวดีดีพี่น้องบรรยากาศแบบเย็นแห้งเนาะริมแม่น้ำเจ้าพระยานะเพราะมันอยู่ติดแม่น้ำเนาะบรรยากาศมันก็ดีอากาศก็ดีพี่น้อง เขาบอกว่าให้กินกินก่อนจังเบาเขาคือบอกน้ำกินน้ำบ่ โอ้เย็นสบาย
มันคืออาชีพ
อืม ลมมาเย็นดีๆเนาะเออถ้ามือได้เขาหอนแห้งๆเอาสิมานั่งนี่นี่เพราะอากาศมันเย็น
ทำไมดอกน้ำจะหอนแห้งๆอยู่นี่ก็หอนคือกัน
อืมหักบ่บรรยากาศมันแบบมันมีลมเด้ ลมมันสิมา ไปนะ
อยากไปหงเรือลองเรือบ่
ไปโดดน้ำกันเด้อ ไปพี่น้องที่จริงแล้วข่อยเป็นนางเงือกเด้อข่อยสิกลับไปอยู่โดก โดกปลาดอก <laughs> บาย ต่อต่อ คิดคิดว่ามันยังหัวกันไดอยู่ตรงนี้ <laughs> เปียกวัดเลยพี่น้อง คิดคิดว่ามันยังอันนั้นอยู่นะอุ้ยมีหอยเสือดีนะตรงไหนหอยเสือดีก็มี